ถ้าตัดเรื่องเงินออกอยากทำอาชีพอะไรคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ซอค่ะ
ชื่อใหม่ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
วิสามสิบสองค่ะ
สี่สิบสองค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
เป็นเซลล์ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วคะ
เจ็ดแล้วค่ะเจ็ดปี
เป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะทำมาแล้วสิบปี
คิดว่างานที่ทำอยู่เนี่ยควรเงินเดือนเท่าไหร่คะ
อุ้ย
เฮ้ย
สี่หมื่นห้าค่ะ แต่เงินเดือนอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้รวมคอมมิชชั่นเพราะเป็นเซลล์จะได้คอม
งั้นก็น่าจะอยู่ที่หกหมื่นห้าค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนงานอยากทำงานสายเดิมหรือว่าเปลี่ยนสายคะ
สายเดิมค่ะ
เปลี่ยนสายค่ะ
ทำไมถึงเลือกสายเดิมคะ
เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นงานที่เหมาะกับตัวเราแหละ แล้วก็เรารู้สึกว่ามีความสุขที่ได้อยู่กับงานนี้อะไรเงี้ย
แล้วทำไมถึงอยากเปลี่ยน
อ๋อด้วยระยะเวลาทำมาสิบปีแล้วอะค่ะ รู้สึกว่าอยากเรียนรู้ด้านสายอื่นๆเพิ่มเติมเผื่อจะแบบใหญ่โตขึ้น
ถ้าตัดเรื่องเงินออกอยากทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อไม่ใช่
<laughs>
ลาเล่น <laughs> เป็นดาราค่ะ
ก็รีวิวเตียงนอนอะรับอาชีพนอนละกันเออรี
อ่ารีวิวเป็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวอะไรใดๆไปเรื่อยไปเปื่อย
อ่า
บริษัทแบบไหนที่เราอยากทำงานด้วยคะ
เป็นองค์กรที่คิดถึงเราละกัน พร้อมที่จะพัฒนาเราค่ะ
เป็นองค์กรที่รู้สึกว่าเปิดกว้าง ไม่จำกัดที่วุฒิการศึกษาอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะดีขึ้น
งานที่ชอบแต่เงินเดือนน้อยกับงานที่ไม่ชอบแต่เงินเดือนเยอะจะเลือกอะไรคะ
งานไม่ชอบแต่เงินเดือนเยอะค่ะ
เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเงินคือปัจจัยสำคัญค่ะในการใช้ชีวิต
ทุกวันนี้ต้องใช้เงินอยู่ค่ะ
ใช่ เงินซื้อความสุขได้ค่ะ
คิดว่าหน้าตามีผลต่อการหางานไหมคะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราสวยค่ะ
มากค่ะ
เราก็เลยหางานง่ายมาก
ใช่ เพราะทุกวันนี้ที่ทำงานเพราะใช้หน้าตา
ใช่ ไม่เคยโดนปฏิเสธเลยค่ะ เพราะว่าสวย
คิดเห็นยังไงกับหนึ่งคนทำงานหลายตำแหน่งคะ
มันมองได้สองมุมค่ะ ถ้าสมมติเราเรามองเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสของเราเนอะในการที่เราจะทำงานแบบว่าได้ทำหลาย ๆ สิ่งรวมๆกัน มันก็จะพัฒนาตัวเรา
ต้องดูก่อนว่าด้วยองค์กรนั้นนะคะเขามีตำแหน่งอะไรบ้าง และเรารับผิดชอบอะไรบ้างและสิ่งที่เราได้รับมันคุ้มไหมหนึ่งก็คือ benefit ที่จะได้รับสองก็ค่าตอบแทนต่างๆเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
เออแต่ถ้าเกิดเราคำนวณแล้วมันมีแบบเออในอนาคตเราได้เรียนรู้อะไรเงี้ยต่อยอดได้อันนั้นก็โอเคค่ะ
ใช่ ก็ก็ควรจะทำเออใช่ เหมือนกันค่ะ